สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะทางช่องสาวปอห้วยยางเด้อมื้อนี้ก็ สิมางานสู่ขอเนาะบ่าวสาวพี่น้อง ซึ่งเป็นหลานของข่อยเอง อันนี้ก็สิเป็นเอื้อยเขาเนาะลูกสาวเพิ่นนี่แหละนี่ แนมดีๆดูไอ้เยอะ
ให้เลยแนมยังคือจอบแพน
เพิ่นสิได้ลูกเคยเพิ่นม่วนเด้อ มางานสู่ขอบ่าวสาวพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่า สิเท่าใดพี่น้องเนาะค่ะสินสอดผู้สาวห้วยยางเนาะ กะรุ่นน้องหั่นแหละพี่น้อง โอ้ เจ้าบ่าวยังบ่ทันมาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเฒ่าแก่ทั้งฝ่ายหญิงเนาะฝ่ายชายกำลังมาพี่น้อง คนก็หลายหลายได้มื้อนี้หาได้ ขอบ่าวขอสาวมื้อนี้ ค่อนข้างหลายแน่
ยุ้ยมันมาบ่ มาบ่
เพิ่นก็สิมีพิธีผูกแขนอยู่เฮือนเจ้าบ่าวก่อนเนาะพี่น้องจังมาเฮือนเจ้าสาวเจ้าบ่าวกับคนบ้านเดียวกันนี่แหละ เฮือนใกล้กันเนาะ เฮือนก็เฮือนใกล้กันบ่ใกล้บ่ไกลพี่น้อง ยังบ่ฮู้เลยค่ะสินสอดเพิ่นเท่าใดเนาะ ค่ะไปพังนำกันเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลังแห่เคยมาพี่น้อง
เดี๋ยวให้ห้อง
ฮัลโหล
เปิดได้บ่นอน
ซาโลเกียนผู้บ่าวพี่น้องพูนเพิ่นอยู่พูน อันนี้จะเป็นฝั่งทางเจ้าบ่าวเนาะ หอบสาดหอบมอนมาให้เลย ค่าศาสตร์ ค่าศาสตร์ ผู้เจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง อยู่ตลาด อันนี้สิเป็นเจ้าบ่าวพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว รุ่นน้องเนาะประมาณ10กว่าปีเนาะ
เพิ่นมื้อนี้18
18ลุงจักเท่าไหร่ <laughs> สมมุตินี้มีแต่รุ่นน้องกับลูกกับผัวรุ่นเฒ่าเฮ้ย เฮ้ยโตรุ่นเฒ่าแล้วได้ <laughs> รักษาสิเข้า30เลย ทีมเจ้าบ่าว จ้า หลายขนาด
สับกินดอกรวม
เบิ่งออกแน่
คอยังสำนี่บ่ แต่งต้องกว่านี้
มันย่านคนหลายบ่
ผูกแขนก่อนนะวะเฮ้ย เดี๋ยวผู้ใหญ่พูดกำลัง เด็กน้อยผูกก่อน
เป็นผู้เฒ่าใหญ่กว่าเฮา อันนี้มุมไกลมุมไกล นี่
ผัวแก้วเมียทิพย์ผัวตำแจ่วเมียยิบสายตา
ผู้ใหญ่ก็มา อันนี้ทางฝั่งของเจ้าสาวเนาะ อันนี้ฝั่งของเจ้าบ่าว
ผูกแขนให้บ่าวสาว
ค่ะเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวคือได้ผ้าผูกแขนลายเลย
ผูกมาแต่เฮือน คือเห็นเปล่า เห็นแต่แม่
งานนี้ยูทูบเบอร์หลายบ่โอ้ โอ้คนงามอันนี้ก็ได้
สบายดีพี่น้อง
อันนี้น้อยเนาะ สบายดีสบายดีเอ้ย สบายสบายงานต่อ
ซ่องน้องใหม่ซ่องน้องใหม่
ส่องน้องใหม่บ่เอาไปติดตามเนี่ยเด้อ มื้อนี้ลายเด้อมื้อนี้ลายลาย
อะไร
ค่ะสินสอดผู้สาวบ้านห้วยยางสิเท่าใดเด้อเนาะ
บ่ต่ำแล้วลอยไปล้าน
100ไปล้าน
ปลายมัน
ล้าน
เอาปลายมันเนอะ
เอาไปแม่นบ่
ปลายมันก็เท่าไรเลย ยังว่า150
มาเบิ่งหน้าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวพี่น้องใกล้ๆ
กินนี่กินเป็นแล้วบ่
เจ้าสาว
กินหน้าเขาชวม
ตะม้อยตะแมะดีใจ
น้องนุ่งบ่ให้กินน้ำก็ได้ เฮ็ดมันคัก โย่ใครคือกันเล่น ไอ้ขาโย่ขาผัวระวัง
ของไผว่าอันนี้
ขาผู้ปูแม่งามผู้ย่อชู
ตอนนี้ก็คือ
แตงเอา
โอ้ยสูงมันชื่อ
อย่าให้น้ำสูงกว่าบ้านเนี่ย
เนาะ
สรุปง่ายๆคำบาลีเนาะคำ
พิษสั่งเงินเขาคุณเรา
ไปข้านปลายเป็นยังบ่อนเสี่ยงน่ะสุดท้ายกับแบบเมืองอัตตปือนั่นแหละแขวงอัตตปือ
เฮ้ย
อย่าย่ออย่าให้น้ำสูงกว่า
มึงอย่าจับมือเจ้าบ่าวโดนลาย
อย่าตั้งบ้าน ต่ำกว่าน้ำ นี่อะไรเนี่ย อยู่นี่มัน ทุกโค้งอยู่นี่
สาวบิวก็ตามมาแต่เหล้าแต่เบียร์พี่น้อง
เขาพ่อใหญ่เขาเบิ่งโค้งอันนี้แหละแฮนสี่ ก็คดนะสักก็ได้เถื่อ
สบายดีพี่น้อง
ตักข้าวตักน้ำมีบ่อันนี้ ของเสียเบิ่งได้ วันเปิดโลก บ้านที่เราหา
เออ เฮ้ยเบิร์ดเดอร์ห้ามเททีมได้
เบิ่งเงินกูใบเดียวกูผูกไปอี
เทแคน
พอ
เฮาต้องเบิ่งเด้อเฮ้ยกินได้ เด้เด้ เขาเอาเลยติค่าดองเลย ยังบ่หรือผูกแขนก่อน เราข่าวบ่ <laughs> กินแน่ <laughs> คือสิได้น้องเร็วๆนี้ <laughs> เฮ้ย ลุงคืนนี้อย่าให้พลาดนะ <laughs>
ไปนอนอยู่หน้ากูเด้อ
เออ <laughs> มีจมูกคู่เนาะมาผูกแขนหลาน สลงสนุย
เอาน้องเคย
<laughs> น้องเคยแต่ค่อยหลานเคย ซาซากันแล้วบัดนี้พี่น้อง
มอบแก่
<laughs> ซาแล้วแล้วบ่
ให้ผู้มายกเอา หม้อเท่าหม้อแก่เงินนั่นเขาของเขาความเท้า อันนี้ว่าเงินไว้อันฝาก เดี๋ยวผมแทนข้าผู้นับ ไว้อันฝากเลย หรือไว้ก่อน เมื่อยกัน
ตอนนี้เพิ่นก็สิสั่งสอนเนาะผู้ใหญ่เพิ่นสิสั่งสอนแหละพี่น้อง
ยันเมื่อยเพื่อที่แล้ว
<laughs>
เอาก็คืดนี่แล้ว
ฟังเด้อบัดเด้อสิบอกลูกบอกหลานได้บาดเด้อ
คืด ก้มหัว ก้มหัวฟังดีๆ
คันว่าสั่งสอนก็แม่นบอกก็แม่นอันนี้ก็ได้นับแต่บัดนี้ต่อไปเด้อลูกเด้อหลานเด้อ
เอาแม่นทั้งนั้นแหล้ว
ผู้หญิงคือกันผู้ชายกันนับแต่บัดนี้ต่อไปวันนี้วันนาทีนี้ เป็นคู่หัวผัวเมียกันแล้วบ่ให้ฮักให้แพงกัน
เป็นทางการเลย
เป็นทางการได้ตัวนี้ให้ฮักให้แพงกันบ่แม่นที่ว่านุ่งเสื้อลายมาเฮาเว้าความเก่าได้ผิดกัน บ่ให้เว้าว่าโอ้ยผู้บ่าวข่อยก็งาม
บ่มีบ่แจว
ผู้สาวข่อยก็งามแต่บ่ให้เว้า
ให้เท่าแก่เพิ่นจ้ำแจว
มีแต่คิดใจสร้างห่างใจแปลงคันว่าเมียนี่เด้อ
แจวบักพริกนั่นนะ
ไปให้ก็บ่ให้เชียงปลาไปหน้าก็บ่ให้เชียงไก่เด้อให้ฮักให้แพงกันบ่ให้เล็บหูเล็บขาคือเพิ่นเว้าหั่นแหละ
ดีแล้วแบบนั้น
คันว่าเมียบ่จักก็ให้ถามผัว
บ่นกันเลย
ให้เฮ้ยนั่น อาบ่หรือว่าน้าบ่าวสาวพ่อบ่
ดีแล้วเบิ่งไปซั่น
ก็ให้ถามผัวผัวคือกันบ่จักก็ให้ถามเมีย ไผเฮ้ยนั่นลุงบ่หรือป้าบ่ก็ ให้ถามลูกถามผัวถามกันในระหว่างผัวกับเมียน่ะ ให้ฟังความ ไปเมื่อให้กับให้มาได้ฮักไม่ตายมาแกล้งก้นหมอพุ่นว่าแกล้งก้นหมอคือหยังคือพื้นคือรัวแหละ เบิ่งหน้าคอยหลังให้จักเฒ่าจักแก่ จักอ้ายจักน้องเด้อบัดนับแต่บัดนี้ต่อไปได้ บ่ให้ป้อยให้ด่าเพิ่นเว้านั่น ให้ฮักให้แพงให้เฒ่าได้แก่ได้ลูกหลานน้อยก็น้อยสิ้นพานหลานก็หลานเจ้าโคตรคือเพิ่นเว้าหั่นแหล้วบ่ให้เว้า
ความเก่าเราความหลังไม่น้อง
คันก่อนสิเว้าก็ให้ถามลูกถามเมียเมียก็ให้ถามผัวปู่ย่าอาวอานาบ่าวบ่ให้ขึ้นเฮือนสูงลงเฮือนต่ำเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยนับแต่มื้อนี้ต่อไปแล้วขึ้นใจฉากห่างจะแปลงคันลิ้นก็ลิ้น บ่ให้ลิ้นไผ่ให้ลิ้นเบี้ย เบี้ยหยังเบี้ยมักพริกมักพายเบี้ยมักแตงมักเต้านั่นสิได้สิมีเด้อลูกเด้อหลานเด้อนับแต่มื้อนี้ต่อไปให้เป็นเจ้าเป็นเฮือนได้ผัวเดียวไม่เดียวได้เฮาก็อยู่นำกันร่วมกันเด้อนับแต่มื้อนี้ต่อไปให้ดีให้งามได้ให้มั่นให้ยืนสาธุเฮาเพราะฉะนั้นเด้อ
อ้าวแล้ว
บ่ได้เว้าหลายนะเว้าน้อยๆก็พอแล้ว
อ่านบ่แม่นช่องถ้วยเนาะอันได้บ่
เพราะนั้นคือเอาแล้วบาดนี้
แม่งใช่ เบิ่งได้จะไปถ่ายตาท่วงกันแล้วได้ยันว่า
ถามเรื่อง <laughs> ถามเรื่องค่าดองนี่แหละ
มอแต่ให้จำบาท เจ้า
เอาถามเรื่องค่าดองเท่าใดเนาะและคำเท่าใด
เจ้า ว่าแล้วเนาะเรื่องค่าสินสอดของเจ้าสาวหรือว่าฝ่ายทางลูกทางไพ่เนาะ
โดย
ผู้ข้าเองในนามว่าเป็นผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่ของเจ้าบ่าว ค่าดองทั้งหมดเพิ่นห้องว่าเนาะค่าสินสอด เป็นเงินคิดทั้งหมดแม่น25ล้านกีบ
อ๋อ25 ล้าน
งัว 2โต
เออ
เป็นเงินบาทเท่าไหร่
บ่แม่นถ้าเป็นเงินบาท25ล้านก็สิบ่คอยถนัดปานใดก็สิตกวาง37กับ21 38กับ24สิตกวาง 70,000 กว่าๆเนาะ
อ๋ออ๋อโดยแน่เออส่วนมากคนไทยเขามักถามหั้นนะ
ว่าซั่นล่ะเนาะ ไม่เว้าถามหามีคนอยากซอยบ่เนาะก็ตกประมาณอยู่ 70,000 กว่า
<laughs> อ๋อโดยโดย อ่า
ๆก็สิตกวาง25ล้าน
โดย
คำ1 บาทเนาะอันนี้เวลาแต่งเนาะฮอดมือแต่ง
อ๋อ อ่า
หรือว่าคิดมาหาได้พร้อมจะแต่งแล้ว
เมื่อแต่ง โดยโดย
คำหัน2 สลึงก็สิค้างอยู่2 สลึงอีก
สองสลึงเนาะ
งัว1โตเงินอีกอันถอกไว้แล้วหันเข้าพร้อมตัวเท่าในมือนี้1 ล้าน
อ๋อ
ก็สิยังค้างถอกในมือแต่งหัน9 ล้านเนาะทั้งสั้นแหละ
และอ่า และอันอยากเขาอยากรู้แบบว่าอันเงินที่เหลืออันอีก15 ล้านหาเฮิงบ่ได้ทอกแล้วก็ค้ำอีก2 สลึงหั้นน่ะ ตัวนี้หั้นน่ะ
ตามจังซี่เนาะตามฮีตของประเพณีที่เคยปฏิบัติกันมาเนาะ
อ่า โดยโดย
อันนี้แหละเนาะเพิ่นเพื่อห้องว่าคาดอง ข้าง
ค่าดองค้าง
แนวใดก็ตั้งไว้ก่อนเนาะ
อ๋อ
อันนี้แหละเพิ่นว่าเมื่อจด ใบน้ำตาลหรือว่าบ้านเฮาห้องว่าอันใบน้ำตาลหรือว่าขึ้นทางการห้องว่าจดทะเบียนสมรส
อ่าโดยโดย
เพิ่นก็เลยว่าอัน เขียนบั้นท้ายหรือว่า อยู่บ่ที่นี้บ่ถามความหมายเนาะอยู่บ่ที่นี้บ่ถาม ของการหย่าห้างเนาะอิงตามกรณีนั่นๆก็หมายความว่ากรณีนั่นๆก็หมายความว่าผัวและเมีย
โดย
ฝ่ายซ้ายข้างอยู่แต่บังเอิญเนาะอันนี้อธิบายเนาะ
โดย
เมียไปหลักลินชู้โตนน้ำผู้บ่าวคือเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
นี่แหละฝ่ายผู้ชายก็ได้เปรียบ
เออ
ก็บ่หมายความว่าเงินที่ค้างหันไปเอาคืนดอก ส่วนที่ฝ่ายชายถอกเท่าใดเนาะก็ขอคืนเพียงเท่านั้น
อ๋อโดยโดยโดย
ถ้าเงินยกขันขอหันล้านหนึ่ง มันเป็นของเฒ่าของแก่
โดยโดย
ตามกฎหมายอีหลีก็ทวงบ่ได้เงินที่ยังค้างคากันถ้าฝ่ายชายหนีหญิงบัดนี้
อ่าโดยโดย
หมายความว่าชายหนีหญิง อยู่บ่อยู่กับไปหาลิ้นชู้ผัวอันเมียคนอื่นหรือว่าคนใดก็แล้วแต่ไปเอาเมียใหม่
โดย โดยโดย โดย
ค่าดองที่เฮาค้าง จำเป็นจะเพิ่นพ้อง ทวงหาอันนี้แหละอยู่บ่ที่นี้บ่ถาม แต่ก็อิงตามกรณีนักเบา
อ๋อโดยโดย โดยโดย
ของการหย่าห้างนั้นๆเนาะอันนี้เว่าทางกฎหมายแน่และฮีตของแน่
เจ้า คันแม่น คันแม่นว่าเจ้าชายผิดเจ้าชายก็คือเสียเบิดแม่นบ่25 ล้านนะคะ
บ่อันเจ้าชายต้องเสีย
อ๋อโดยโดยแม่
แต่ก็อิงตามกรณีนั้นๆคือกัน
โดยโดย
เกิดจังหวะอันนี้เนาะยกตัวอย่างห้อย เฮ้ยอย่ามันยากซะ เอาแต่ซำนี้จะไล่มันนี้เลยก็เป็นไปได้เนาะอันนี้แต่ก็บ่ได้ว่าเบ็ดเสร็จว่าต้องได้หรือบ่ได้ก็จังว่ามาเขียนว่าทางกฎหมายระเบียบ
มันก็ โดยโดย
จังเขียนว่าอิงตามกรณีของการหย่าห่างเหตุผล ในการหย่าห่างนั้นมันเพียงพอบ่
อ๋อ โดยโดย โดยโดย
จ้าก็มีแต่เท่านี้แหละเนาะการอธิบายแน่
นี่แหละ อ๋อโดย โดยเพราะว่าหลายคนก็ถามนะ
เจ้าที่ไล่ให้เบ็ดเสร็จเลยเนาะ
โดยโดยอ่ะขอบใจหลายๆเด้อ
แล้วมีได้ก็ถามได้เนาะก็บ่ได้ว่ากัน
โดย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 ขอบใจหลาย
อธิบาย ให้ฮู้เลย นี่ก็แสดงว่าฮีตของประเพณีทั่วๆไปภายในบ้านหรือฮีตของประเพณี
ๆโดย
ที่เฮาเคยปฏิบัติกันมา
โดย
อันนี้ก็อาจจะมีแต่ในเฉพาะแขวงสะหวันนะเขตเท่านั้นเลยเด้อบอกบรรยายต่อไปก็ได้
เออเนาะ
บอกคุ้มเครือทั่วประเทศได้
มีแต่ว่ามีแต่มือแต่งกับมีแต่เอามาถอกอีก9 ล้านเนาะ
เจ้า
จบ
งัวหนึ่งโตคำสองสลึง
โดยโดยโดย
พร้อมด้วยค่าจดน้ำตาลหันพายละ400,000 กีบ
โดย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  ขอบใจหลายๆ <laughs> ตอนนี้สาวๆก็กินข้าวพี่น้องเฮาก็จะพากันกินข้าวเลย <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องมีหมูเนาะก็สิมีหมูตัวหนึ่งมื้อนี้เพิ่นมาสู่คอสาวจะมีหมูเนาะอันนี้ลาบเป็ดนะเนาะเฮ้ย ลาบเป็ดนี่แกงเป็ด โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเด้อมื้อนี้ก็มาเบิ่งพิธีสู่ขอผู้สาวบ้านห้วยยางเนาะ <laughs> ค่าสินสอดเท่าใดเอ้ยสาวหน่อยนี่จะเอาเท่าใดเนาะ
กินยังอ่ะก็
10 ล้านก็พอสลงเด้ สลง <laughs> จะเอาเท่าใด ล้านเดียวก็พอ <laughs> โมกระดองโอเคพี่น้องเดี๋ยวเรากินข้าวกันเด้อมากินข้าวนำกันเนาะ ตอนนี้ก็แล้วงานแล้วพี่น้องก็มีแต่สิพากันเมื่อเนาะกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้รวยเป็นรวยพี่น้อง กะเนาะ ก็ค่าดองเพิ่นก็25 ล้านคือเพิ่นว่าอะไรพี่น้อง25 ล้านทอด10 ล้านเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาถอกก่อนล้านหนึ่งเนาะพี่น้อง ไหลเป็นเงินไทยก็ล้านหนึ่งก็ประมาณ3,000พี่น้องล้านหนึ่ง3,000 บาทนะ3,000เนาะ กะ25 ล้านก็คือเพิ่นว่ารวมๆกันสิเป็นอยู่70,000กว่าเนาะ70,000กว่าบาทพี่น้อง เฮาก็บ่ชำนาญเรื่องไหลเงินปานใดพี่น้อง ก็มือแต่งเนาะมือแต่งเพิ่นก็สิถอกอีก9 ล้านเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นถอกไปแล้วล้านหนึ่งเนาะ ถอกอีก9 ล้านแล้วก็ค้ำซองสลึงพี่น้องเนาะ มางานสุขอลานมื้อนี้พี่น้องอันนี้คือค่าดองของ สะบันห้วยยางเนาะก็ประมาณนี้แหละแพงหรือถูกก็คิดเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเด้อตอนนี้ก็สิพาพวกสาวๆเพิ่นเมื่อก่อนพี่น้อง <laughs> สาวหนุ่ยสาวลงไปละพี่น้องบ๊ายบาย